สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่อง Mao โฟร์ เค Gamer กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะเรามาอยู่กันในเกมนี้กันอีกแล้วนะเราช่วยพระราชาลูซิลาน ชื่อเรียกยากอะไรนะแพทริกอะไรเนี่ย ชื่อจำไม่ได้ ชื่อจำไม่ได้แล้วนะครับผมนะเราไปช่วยพระราชามาแล้วก็ช่วยต่อจนจบกันแล้วกันเนอะ
I must return to the castle.
นะ แต่ว่าข้าต้องรีบกลับไปที่ปราสาทแล้วล่ะข้ารู้สึกกังวลคำพูดที่พวกคนที่พยายามจะลักพาตัวข้าพูดเอาไว้
Oh, can you make it back on your own?
เออ งั้น เหรอแต่ว่ากลับไปคนเดียวได้เหรอ
Uh, I...
เออ เออ คือว่า
We can take you there.
เอ้ย งั้นพวกเราไปด้วยแล้วกัน จะพาไปส่งให้ถึงปราสาทอย่างปลอดภัยเลย
But...
แต่ว่า
Ah, yeah, I get it.
เออจริงสินะ
You can't trust someone you just met.
คงจะ ไว้ใจพวกคนที่เพิ่งเคยเจอกันวันนี้ครั้งแรกง่ายๆไม่ได้สินะ
We would have done something to you already if we wanted to.
แต่ว่า ลองคิดดูให้ดีนะ เจ้าเห็นที่พวกเราสู้แล้วใช่ไหม ถ้าพวกเราคิดจะทำอะไรท่านราชาแล้วก็ คงจะทำไปตั้งแต่แรกแล้วจริงไหมล่ะ
Um, you're not wrong, but...
อืมก็ถูกอย่างที่ท่านพูดนะ
Make your choice, but make it...
รีบตัดสินใจเร็วๆจะดีกว่า ถ้าพวกปีศาจแห่กันมา พวกเราอาจจะต้องหนีไปเฉยๆก็ได้
Then, please,
อ๋อ เรื่องนั้นเออ
take me with you.
งั้นก็รบกวนท่านด้วย
Let's get moving then!
เอ้ยคิดดีแล้วล่ะ แต่งั้นก็ออกเดินทางกันเลย
Wait, it'll take too long that way.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ทางที่ออกจากทางน้ำใต้ดินและผ่านฮาร์ตแลนด์ฝั่งใต้ไปหนักไกลมาก พอนึกถึงคำพูดที่ผู้ร้ายทิ้งไว้ ผมต้องรีบกลับไปเร็วกว่านี้แล้วล่ะ
There's a secret passage over here.
ทางนี้มีทางลับอยู่
Really?
งั้นเหรอ
Then lead the way!
ถ้างั้นก็รีบนำทางไปเร็ว ไปครับผมหลบหนีจากทางน้ำใต้ดินพร้อมกับลูซิลาน ไปกันเลย ทางนี้ ตามมา ไปครับ เราต้องหลบหนีไปพร้อมกับลูซิลาน
Monsters!
เอ้ย พวกปีศาจนี่นะ
All right, leave him to us.
ปีศาจขวางทางอยู่ ดีละ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง ปีศาจที่ขวางทางไม่คณามือข้าหรอก เออทะลวง อ่าดีเลย จัดการพวกปีศาจให้หมด เป็นไงล่ะ ตามข้ามาเลย ไปครับ ไป มีมีลายออกลายปลา เป็นรูปลายปลาครับผม นี่เหรอ ทางลับ ที่เราจะไป โอ้ มีปลาสองข้างเนี่ย ปลาเฮ้ย รอเดี๋ยวก่อน
What? Let's get moving!
อะไรกัน รีบไปกันเร็ว
You have to tread carefully.
ท่านต้องระวังด้วยนะ ที่นี่น่ะ ถ้าเหยียบพลาดแล้วก็ จะมีกับดักที่มีหนามโผล่ขึ้นมา
What's such a dangerous contraption doing here?
เอ๊ะ ทำไมถึงมี ของแบบนี้อยู่ในทางลับด้วยล่ะ แล้วก็เจ้าเป็นราชาไม่ใช่เหรอ หยุดการทำงานของอุปกรณ์ไม่ได้ไง
We just have to watch our step.
ที่เดิมทีน่ะ มันเป็นอุปกรณ์สำหรับกันผู้ไล่ตามน่ะ แล้วก็พวกผู้ร้ายทำลายอุปกรณ์ตอนที่มันทำงานอยู่น่ะ ตอนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้ นอกจากเดินผ่านไปอย่างระมัดระวัง
Uh, this is going to be annoying.
โอ้ย น่ารำคาญจะมัด
Watch where you're walking.
ถ้าดูที่พื้นดีๆ จะเห็นส่วนที่ไม่เหมือนกัน แค่เดินผ่านโดยหลีกเลี่ยงตรงนั้นก็พอแล้ว เหรอ หากกระโดดจะสามารถข้ามทางขาดหรือสิ่งกีดขวางได้ ลองผจญภัยในเส้นทางที่ไม่รู้จักด้วยการกระโดดกันเลย ไปเราต้องบังคับเองสินะลองพื้นแล้วกระโดดนะ มากระโดดก็ได้กระโดดก็ได้ดู ไป เออน่ารักเหลือเกิน ทางโน้นรีบไปกันเถอะใช่เรารีบไปกันเถอะ อ่า รีบเลย เฮ้ยยังมีกับดักอยู่อีกนี่ สู้กลับไปฮาร์แลนด์ฝั่งใต้อาจจะดีกว่าเนี่ย
If you know how, it's much faster.
ไม่หรอก ถ้ารู้วิธีผ่านแล้วก็ไปทางลับจะเร็วกว่าเยอะเลย
It's connected directly to the castle.
ยิ่งไปกว่านั้นเส้นทางนี้ยังเชื่อมกับปราสาทโดยตรงด้วย ทางนี้เนี่ยดีที่สุดแล้ว
Okay, let's
อ่าเข้าใจแล้วล่ะ
here then.
ถ้างั้นเรารีบออกจากที่นี่เร็วๆเถอะ เออเราต้องกระโดดข้ามทางลับนะครับผมนะทางนี้ทางนี้ ไปกระโดดข้ามทางลับเย้ อ้าว บันบันนี่โดนแทง เย้ เฮ้ยดูเหมือนว่าจะผ่านได้นะ
Oh, if there are any
เฮ้ยยังมีกับดักแบบนี้เหลืออยู่อีกล่ะ
now.
ช่วยบอกล่วงหน้าทีนะใครได้เตรียมใจล่วงหน้า
Fortunately, that's the end of the traps.
โชคดีนะ ที่กับดักเนี่ยมีถึงแค่นี้ถ้าผ่านประตูข้างหน้าโน้นไปก็ถึงข้างในปราสาทแล้วล่ะ
Really?
เอ้ยงั้นเหรอถ้างั้นก็รีบไปกันเถอะ ไปกันครับ ขึ้นปราสาท ไปกันเลย อ่ะขึ้นมาปราสาท แล้ว
Exactly how did you neglect your duty to His Majesty?
ทำยังไงถึงการลงราชาถึงหายไปได้นะฮะ เอดิเลียน
Um.
เอ่อข้าขอโทษครับ <laughs> ข้าขอโทษครับ
If only I hadn't left.
เฮ้ย ถ้าข้าอยู่ที่นี่แล้วก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
We must find him at once.
ต้องรีบตามหาองค์ราชาโดยเร็วที่สุด ปิดเส้นทางทุกเส้นในอาณาจักรและระดมกำลังทหารทั้งหมด
Adelion!
เอดิเลียน
Uh,
อะ
Lucilian!
ฟาบาทลูซิลาน
Your Majesty! Protect His Majesty and take them into custody.
คนพวกนั้นทหารรีบพาตัวองค์ราชาไปและจับกุมคนพวกนั้นซะ
Yes, Captain.
รับทราบ
Wait,
Sir yes sir
these people saved
เอดิเลียนเดี๋ยวก่อนคนพวกนี้ช่วยเหลือข้าไว้ทหารถอยไป
Excuse me?
เอ๊ะ เกือบเกือบได้บุกกับทหารแล้ว โอ
He really is.
้ เป็นองค์ราชาจริงๆนี่นาที่จริงข้าแอบสงสัยอยู่นะ
I really am the king of Evermore.
อย่างที่เห็นล่ะข้าเป็นราชาแห่งเอเวอร์มอร์จริงๆดีละ
Great! Now you guys
ตอนนี้ ก็ช่วยฟังเรื่องราวของพวกเราทีนะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวพันกับชะตาของโลก ใช่แล้ว นะเราหลบหนีมากับลูซิลานได้แล้ว นะ เราต้องไปคุยกับราชาเรื่องโลกนิรนาม ใช่ไหมใช่ไหมครู นะใช่ไหมครู ใช่ไหมครู ใช่ไหม ครูไม่ตอบ นะใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันมี return ใน R ว่ะแป๊บนึง เอ๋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  ใช่แหละ Return ใน อาร์ เราใช้ไปแล้วนี่นะ โอเค ไม่มีไม่เกี่ยว คู่ ไปกันเลย
Hmm.
อาณาจักรเนื้อนามงั้นเหรอ
I've heard rumors.
ข้าเคยได้ยินจากข่าวลือนะ แต่ไม่มีใครเปิดเผยได้ว่าที่นั่นมีอยู่จริงไหม ยิ่งไปกว่านั้น ที่นั่นน่ะยังเป็นที่ที่แม้แต่ราชาเอกภาพ ยังไม่เคยไปเยือน
I know it's hard to believe, but it does exist.
ถึงจะเชื่อได้ ยากนะแต่มีอาณาจักรนิรนามอยู่จริงๆนะ แล้วก็ต
Please help our kingdom.
อนนี้อาณาจักรเนี่ย กำลังถูกพวกศัตรูปริศนาโจมตีอยู่ ช่วยอาณาจักรของพวกเราด้วยนะ ขอร้อง
<laughs> You saved my life, so.
<laughs> สำหรับผู้มีพระคุณแล้วก็ ข้าน่ะ เรื่องแค่ นี้
One moment, Your Majesty.
ฝ่าบาท รอเดี๋ยว นี่ไม่ใช่ปัญหาที่จะด่วนตัดสินใจได้นะ
I'm afraid we're in a similar situation.
ตอนนี้น่ะในปราสาทของเราก็มีศัตรูปริศนาปรากฏตัวขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นแล้วก็ ฝ่าบาทยังเกือบถูกลักพาตัวไปอีก ฝ่าบาทจะให้ยืมพลังของอาณาจักรในสถานการณ์แบบนี้กันเหรอ
You must put the needs of our kingdom first.
ฝ่าบาทต้องนึกถึงประชาชนและอาณาจักรเอเวอร์มอร์ก่อนนะ เรื่องที่คนพวกนี้ช่วยไฟชีวิตฝ่าบาทน่ะ สามารถตอบแทนเป็นรางวัลอื่นที่เหมาะสมก็ได้
But.
เออ เรื่องนั้น
Damn.
อ้าว น่าเสียดาย
Hate to admit it, but your captain's right.
นะแต่ที่หัวหน้าอัศวินพูดก็ถูก ถ้าข้าเป็นเจ้า ข้าเองก็คงจะพูดแบบนั้นเหมือนกัน ถ้างั้นทำแบบนี้ดีไหม
<laughs> We'll help you sort the situation here in Evermore.
พวกเราจะช่วยจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นในเอเวอร์มอร์ให้ แบบนี้พวกเจ้าจะมีเวลาช่วยเหลืออาณาจักรนิรนามได้ใช่ไหม
Hmm, that's a good point, but...
อืม เป็นความเห็นที่ไม่เลวนะ พวกท่านไม่ได้รีบกลับไปที่อาณาจักรนิรนามใช่ไหม เพราะกว่าจะจัดการเรื่องที่นี่ได้ทั้งหมด อาจจะต้องใช้เวลาพักใหญ่เลยล่ะ
Returning right now won't help
อ่ะ ก็ช่วยไม่ได้นะ
anyway.
ถึงจะกลับไปทันที แต่ลำพังพวกเราแค่สองคนน่ะ คงยากจะกอบกู้สถานการณ์ของอาณาจักรนิรนามได้ เรื่องนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องหลบหนีตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
Even our queen has a tough time fighting.
ที่ สำคัญนะ คนที่สวมชุดเกราะสีดำแต่แข็งแกร่งมาก จนโนราชินีเนี่ยยังต่อกรด้วยลำบาก ไม่ใช่ระดับที่จะระดมกำลังทหารไปต่อสู้ได้หรอกนะ
We just have to become stronger and take him on ourselves.
พวกเราเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้น ให้เหนือเจ้านั่นด้วยตัวเอง ใช่ไหม Mao4K
You two have strong hearts.
พวกท่านมีจิตใจที่แข็งแกร่งนะ ข้ารู้สึกได้ถึงจิตใจที่นึกถึงอาณาจักรของพวกท่านเลย
I believe their suggestion is in the interests of both kingdoms.
ฟา บาทรูซิลาน ข้าคิดว่าความเห็นของพวกเขาเป็นวิธีที่ดีที่จะสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดในเอเวอร์มอร์และอาณาจักรนิรนามได้
I agree.
อ๋อ ข้าเองก็เห็นด้วย
Great! What do you guys need?
โอ้ รู้สึกเหมือนจะมองเห็นทางแล้วสินะ ดีละ ถ้างั้นให้พวกเราทำอะไรดีล่ะ
I'd like to ask you two to find these ruffians and...
อืมถึงจะส่งพวกทหารไป แต่คนที่เคยเห็นรูปลักษณ์ของพวกเขาเนี่ย ก็มีแต่ฝ่าบาทและพวกท่าน จะให้ฝ่าบาทออกโรงเองก็คงไม่ได้ ข้าอยากให้พวกท่านช่วยสืบหาตัวผู้ร้ายให้หน่อย
Ah, no.
โอ้ ไม่มีปัญหา อ่า ไปสืบหาตัวผู้ร้ายนะ ค้นหาผู้ต้องสงสัยในเอเวอร์มอร์ ในวังนี่แหละ ไหนผู้ร้ายอยู่ไหน หาผู้ร้ายมาสิ ไปหาผู้ร้ายกันก่อน แน่ แอบอยู่ในวังงั้นเลย มา ไหนแอบอยู่ตรงไหนของวัง นี่ คือร้านน้ำพุ
I don't even know where to start looking.
อืม ถึงจะออกมาด้วยความมั่นใจก็เถอะนะ แต่จะให้สืบหาในเมืองที่กว้างขนาดนี้ได้ยังไงกัน
Hmm.
อืม
I guess worrying won't help us get anywhere.
ความกังวลไม่เหมาะกับข้าอย่างที่คิด ลองถามใครสักคนกันเถอะ ถามใครดีล่ะ
Hey!
ถามคุณป้า ไอ้
Oh, goodness gracious.
เฮ้ย ตกใจหมดเลย มีเรื่องอะไรเหรอ หญิงสาวหน้าปราสาทครับ
Have you seen any suspicious people?
เอ้ยเจ้าเห็นคนน่าสงสัยบ้างไหม
I think you two are the most suspicious.
คนน่า สงสัยเหรอ อืม ในบรรดาผู้คนที่ข้าเห็นวันนี้ พวกเจ้านี่แหละ น่าสงสัยที่สุดเลยนะ <laughs> แอบหัวเราะอยู่ข้างหลัง แล้วคุณยายหัวหน้าหมู่บ้านมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยฮะยายไอ้หนูนั่นก็แอบหัวเราะข้างหลัง เออ
Uh,
เอ้ย ไม่นับพวกเราสิ
okay, other than us.
พวกคนที่ใส่หมวกหรือหน้ากากแปลกๆน่ะ อืม
People saw something fishy by the south gate.
รู้สึกเหมือนข้าจะได้ยินเรื่องที่มีคนเห็นพวกคนน่าสงสัยใกล้ๆประตูทิศใต้นะ เอ๊ะ หรือไม่ใช่
Oh, I wouldn't put too much stock in that.
เฮ้ย อ ย่าไปสนใจเรื่องที่ยายคน
My memory is not the best.
นี้พูดเลย พออายุมากแล้วความจำก็ไม่ค่อยดีแหละ
Uh, none of them are particularly helpful, are they?
เอ อ ดูเหมือนว่าปฏิกิริยาของผู้คนจะค่อนข้างเย็นชานะ
Uh, it'll be difficult to look for them on our own.
ให้ ตามหาด้วยตาโดย ถามผู้คนน่ะคงไม่ใช่เรื่องง่าย
We're just foreign nobodies to these people.
ถึงเราจะช่วย ชีวิตราชาไว้ แต่เรื่องนั้นก็เป็นความลับสุดยอด สำหรับประชาชนทั่วไปแล้ว พวกเราก็เป็นแค่ผู้มาจากต่างแดนที่ไม่รู้จักหน้าค่าตา
We need to get on friendlier terms.
ก่อนจะสืบหาผู้คนน่าสงสัย เราคงต้องลดระยะห่างที่ผู้คนในโอมอรู้สึกกับพวกเราลงก่อน
<laughs>
ไป ดีละ เท่านี้ก็คงไม่มีปัญหา ตั้งแต่นี้ไปก็คงจะตอบพวกเราได้แล้ว ไอ้เชี่ยเดินเตะๆไปมา ลองเริ่มสำรวจจากด้านทิศใต้ดีกว่า คงยากที่จะเชื่อสนิทใจ แต่เมื่อกี้มีคุณยายคนนึงบอกว่า ที่ประตูทิศใต้เห็นคนที่น่าสงสัย เราก็ต้องไปประตูทิศใต้ครับ โอ้โห สวยงามไหมเนี่ยเมืองนี้ ใช้ได้เลยทีเดียว ฉากมุมกว้างอย่างนี้ โอเคเลยนะครับนี่ เห็นตูดครูอะ เห็นตูดบันนี่ ฉากเมืองสวยงามน่าสนใจ
Well then, let's go look.
เอาละ ถ้างั้นตอนนี้ไปตามหาผู้คนน่าสงสัยกันเลยดีกว่า อ่า ค้นหาผู้ต้องสงสัยในเอเวอร์มอร์ คนน่าสงสัยอยู่ไหนล่ะ นั่นสิ ไหนคือคนน่าสงสัยครับผม อ่ะ คนน่าสงสัยอยู่ไหนนะ
Let's see, who should we ask?
ไหนดู สิ ควรถามใครดีนะ
Ah, the guard over there.
อะ ถามทหารรักษาการตรงโน้นน่าจะดี
If anything suspicious has happened, he's sure to have seen.
เขาตรวจ ตราผู้คนที่เดิน ผ่านไปผ่านมาที่นี่ไปมาอยู่ตลอด อาจจะเคยเห็นคนพวกนั้นก็ได้ อ่าใช่ ไปถามยามดีกว่า คุณยามคะ คุณยามครับ
I heard you're handling a lot of errands around town lately.
โย่ ได้ยินว่าช่วงนี้ทำหน้าที่เป็นนักแก้ปัญหาในหมู่บ้านเหรอ ข้าได้ยินข่าวลือมาหนาหูเลยนะ
Did you see a bunch of people with strange hats and masks?
เอ้ย เจ้าเห็นพวกคนที่ใส่หมวกกับหน้ากากแปลกๆผ่านมาทางนี้บ้างไหม
Ah, yes.
อ๋อ ถ้าเป็นคนพวกนั้นแล้วก็เมื่อกี้ข้าเห็นพวกเขาเร่งรีบไปที่ย่านการค้าแล้วน่ะ
Whoever's not.
มีเรื่องอะไรเหรอ
They're putting Evermore in danger.
เจ้าพวกนั้น ทำให้เมืองตกในอันตรายนะสิ รีบไปช่วยเหลือพวกเราหน่อย
Danger? Ha ha, that's a good one.
อ้าพูดอะไรไร้สาระน่ะ ที่นี่คือเอเวอร์มอร์นะ
Relax.
ไม่มีเรื่องแบบ นั้นเกิดขึ้นหรอกเจ้าวางใจได้
Never going down.
ไม่เชื่ออีก เป็นย่านการค้าใช่ไหม รีบไปกันเถอะ ไปครับ เราต้องไปย่านการค้า ย่านการค้าเนี่ยเหรอ การค้าพลุกพล่านไหม นะ ไม่รู้สิว่าพลุกพล่านหรือเปล่านะ แต่คนน่าจะเยอะอยู่ ในย่านการค้าแห่งนี้
Hmm.
เออ เราไปถามคุณป้าอยู่ตรงโน้นกัน คุณป้าคนนี้ครับ ไปถามคุณป้า
Hey, you! Did you see some crooks wearing masks?
นี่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  เห็นพวกคนตัวดำใส่หน้ากากบ้างไหม นี่มันเรื่องด่วนมากเลยนะ
Oh, uh...
เออ ขอโทษด้วยนะ ข้าเองก็เพิ่งออกมาข้างนอกเมื่อกี้นี้เอง
Darn, we don't have any leads.
เออแย่สิ ไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมเลย
Hey, wait a minute.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน
Do you see that over there, by the sewer?
เฮ้ย ดูตรงนู้นสิดูตรงนู้นน่ะตรงทางน้ำนู่นน่ะ เห็นไหม
Uh, that's the same mask, right?
เจ้าคนใส่หน้ากากนั่นใช่ไหม ใช่ไหมมันใช่คนนั้นไหม
Right?
รีบวิ่งตามสิครับ วิ่งตามหน้าตั้ง วิ่งตามเข้าไป มันต้องใช่แน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆ ตามครับ ตาม
Hey, you!
เฮ้ย เ จ้าคนน่าสงสัยตรงนั้นน่ะ
Yeah, you, the sketchy-looking one.
อยู่เดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย
They're onto us already.
ถูกจับได้แล้วกันเหรอ เชื่อไม่ได้นะ อ้าว วิ่งหนีต่ออีก เอ้า
Get him!
ใครก็ได้ ช่วยจับเจ้านั่นทีเร็วเข้า
Oh.
เฮ้ย นี่มันวุ่นวายอะไรกันน่ะ รีบจับเจ้านั่นเร็วเข้า ถ้าเข้าไปเอี่ยวด้วยแล้วก็มีแต่ยุ่งยากไปกันใหญ่ละสิ เฮ้ย ยังน่าอึดอัดจริงๆ รีบจับเจ้านั่นเร็วเข้า เฮ้ย ไม่มีใครช่วยเลย รีบจับเจ้านั่นเร็วเข้า ไม่มีใครช่วยเลย
We've got you now!
เฮ้ย
There's nowhere to run!
ตอนนี้ไม่มีที่ให้แกหนีแล้ว
You are...
<laughs> ข้าจะทำให้เจ้าหุบปากไปตลอดกาล อะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรของเจ้าเนี่ย โอ้ มีเรียกพวก เรียกหมูป่า โอ้โห เรียก เรียกอะไรออกมาเต็มเลย พวกปีศาจอยู่ที่นี่ ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จากข้าอย่างไงล่ะ <laughs> อ่าช่วยด้วยเร็วรีบเคลียร์รีบเคลียร์ปีศาจปรากฏตัวแล้ว ปีศาจปรากฏตัว ทหารยามมาช่วยเคลียร์ปกป้องชาวเมืองอยู่ทุกมันให้เลยบ้าเอ้ยปีศาจอีกแล้วเนี่ยต้องปกป้องชาวบ้าน รีบเลยรีบเลย อืมดูฝีมือการต่อสู้ของข้า ไม่มีใคร อืมแล้วยามมาทำไมเนี่ยฮะ เดินไปเดินมาอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเนี่ยเฮ้ย รีบเร็วยามทุบมันเออเออหัดทุบบ้าง
There's no end in sight.
ไม่จบไม่สิ้นเฮ้ยฮะ อะไรล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ อะไรครับนี่ แกเป็นตัวอะไร นี่มันอะไรอีกเนี่ย ตัวอะไรวะ โอ้มาถึงมันพ่นพลังใส่ก่อนเลย เฮ้ย โอ้โห เอเลี่ยน โอ้โห นักเวทเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เอเลี่ยน ทำไร
Huh?
เออ โอ้โหคุณเอเลี่ยนโคตรเทพ โอ้โหแทงจับแทงจับแทง อีเท่กันไปไหมเนี่ย มันพ่นพลังมาอีกแล้วเจ้าน่าจะเอาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหหลบได้ ปลาหกโมกขศักดิ์ เออเอาไป เต็มเต็มกลางอก เรียบร้อย ตึงกับตะลึง ว้าวท่านเอดิเลียน สมกับเป็นท่านเอดิเลียน ท่านเอดิเลียนช่วยเอเวอร์มอร์ไว้ ท่านเอดิเลียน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 โอ้มีคนชื่นชมฮีโร่
Wow, you're really strong.
เนอะ นี่เจ้าเก่งมากเลยนะเนี่ย
Well, I am captain of the Royal Protectors.
ก่อนอื่นน่ะเพราะข้าคือหัวหน้าอัศวินแห่งปราสาทเอเวอร์มอร์ยังไงล่ะ
But I couldn't have done it without you.
พวกท่านเนี่ยช่วยถ่วงเวลาในระหว่างที่ข้ากำลังจะมาถึงสินะเพราะอย่างนี้เราหยุดความเสียหายร้ายแรงได้
<laughs>
เฮ้ยเรื่องนั้นแค่จิ๊บจ้อยน่ะ
It was nothing. So, do you think you can trust us now?
เป็นไงตอนนี้ เริ่มไว้ใจพวกเราขึ้นมาบ้างแล้วหรือยัง
You're not in cahoots with our enemies.
ก่อนอื่นนะ
At least that much is clear.
ข้ารู้แล้ว ว่าพวกท่านไม่ใช่พวกเดียวกับพวกศัตรู
Eh? That's it?
เอ๊ะ แค่นั้นเองเหรอ
Fine.
เอ้ย ก็ได้พวกท่านดูน่าเชื่อถือขึ้นมาบ้างแล้วล่ะขอบคุณนะ
I think I can trust you.
โอ้เรียบร้อยครับผมนะกำจัด monster ที่ปรากฏตัวในโอมอเรียบร้อยครับว้าว เอเดเลียนเชื่อใจเราแล้วหลังจากที่ไม่ไว้ใจเรานะครับผมนะที่ว่าจะมาหลอกราชาละสิ ราชาลูลูซิลานใช่ไหม นามสกุลนามชื่อกลางอะไรไม่รู้จะไม่ได้ ผมนะตอนนี้ก็เราสามารถจัดการได้แล้วนะครับผมนะตอนนี้กับลูซิเลียน นะครับผม นะตอนนี้ถ้าลูซิเลียนก็คงไว้ใจเราแล้ว เนอะ นะคงไม่ไว้ใจเราก็ไม่ได้แล้วนะครับผมนะต้องต้องไว้ใจเราอย่างเดียวแล้วนะ นะกรุณาไว้ใจเรา นะ เพราะฉะนั้น นะ ไว้ใจฉันเถอะ นะ มาถ่ายรูปกัน นะ งั้นผมก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนเลยนะครับผม นะ ในวันนี้นะครับ นะ ขอลาทุกๆคนไปก่อนเลย นะ ใน Mao โฟร์ เค Gamer ในเกม Ni no Kuni ออนไลน์ Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผม ขอลาทุกคนไปก่อนครับผม สวัสดีครับ